ตุพระอรหันตธาตุทุกพระองค์หลวงปู่สมุสีหลวงปู่คำล่าหลวงพ่อกายสิทธิ์หลวงปู่มหาจันดีหลวงปู่มหาเขียวอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีธาตุด้วยความเคารพอย่างสูงกราบนมัสการพระครูนิมิตธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีธาตุพระอาจารย์โกศลอุตโร รองเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีธาตุเลขานุการเจ้าคณะตำบลยางสว่างด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะดิฉันนางสุริยากรมีสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะคะก็วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ลานโพลานบุญแล้วก็มาชมหมอลำคณะอีสานนครศิลป์นะคะและวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะเรียนท่านสมหวังสันบางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุท่านกำนันกิติยาธัญกิติชัยกำนันตำบลธาตุวันนี้นะคะท่านนายกสมหวังสันบางประธานจัดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองประจำปี 2566 และวันนี้นะคะก็จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนายสมหวังสันวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุประธานจัดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุกำนันกิติยาธัญกิติชัยกำนันตำบลธาตุประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลธาตุและคณะอย่างเข้มแข็งนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ นะคะก็จะมาพบปะกับพี่น้องก่อนที่จะทำการแสดงค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เพิ่นเอาไม้ให้ว่าสิบ่เอาดอกยันญาติกันทำนองก่อน
ค่ะก็เรียนเชิญเลยนะคะเพราะวันนี้นะคะยิ่งใหญ่มากเลยหลายปีไม่ได้จัดงานนะคะท่านนายกก็อยากจะให้ท่านนายกได้พบปะกับพี่น้องที่มาชมการแสดงหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอกราบนมัสการพระคุณท่านท่านพระครูนิมิตธีราภรณ์เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีธาตุพระเถรานุเถระตลอดทั้งสมณชีพราหมณ์ที่เคารพทุกท่าน เรียนท่านกำนันกิติยาธัญกิติชัยกำนันตำบลธาตุนะครับรวมทั้งท่านรองศิวะท่านรองศิริยากรแล้วก็ท่านฝ่ายปกครองท่านผู้ใหญ่นะครับก็พี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวตำบลธาตุพี่น้องอำเภอรัตนบุรีและตำบลใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงครับผม
ขอเสียงหน่อยค่ะ
บอกบ้านโบราณเนาะ
แม่ค่ะ
ครับมื้อนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพระครูนิมิตธีราภรณ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีธาตุนะครับที่ท่านได้ ว่าจ้างหมอลำคณะ อีสานนครศิลป์นะครับซึ่งเป็นหมอลำ ทำนองขอนแก่นยุคใหม่นะครับแล้วก็เป็นวงที่กำลังโด่งดังนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับผมเองนะครับในนามฝ่ายท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายท้องถิ่นของตำบลธาตุนะครับก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน พระครูนิมิตธีราภรณ์รวมทั้งพี่น้องที่เดินทางมาสู่ลานโพลานบุญแห่งนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับของการจัดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับเราเริ่มงานมาตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมนะครับ 5 6 7 8 9 มือที่ 5 นะครับมือนี้นะครับหรืออีกมือหนึ่งมืออื่นนะครับพี่น้องนะครับก็อย่าลืมครับพรุ่งนี้มาให้กำลังใจมาร่วมทำบุญอีกหนึ่งวันนะครับ เมื่อสักไหนให้มากครับให้กำลังใจท่านพระครูนิมิตธีราภรณ์นะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับเราไม่ได้ จัดการแสดงหมอลำในบริเวณลานบุญลานวัดแห่งนี้มาหลายปีแล้วก็มาเริ่มมา 4-5 ปีนะครับเริ่มใหม่นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับที่ผ่านมาหยุดไป2 ปีนะครับพี่น้องนะครับมาเริ่มใหม่ในปีนี้นะครับพี่น้องก็ให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะท่านพระครูท่านก็ได้ สร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียงนะครับ